สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ LL Wild Rift นะเพราะพี่ก็จะมีประวัติของฮีโร่ใน Wild Rift มาเล่ากันตาม Request นะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกันแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะฮะซึ่งฮีโร่ในวันนี้ครับเขาเนี่ยคือวาสทายาสุดเท่มาพร้อมกับตาเดียวที่โหดร้าย ลักษณะของเขาเนี่ยดูโหดและน่ากลัวจริงๆแชมเปี้ยนที่พี่จะมาเล่าประวัติในวันนี้นั่นก็คือ Rengar นั่นเองไปเราไปดูกันดีกว่าว่าประวัติของ Rengar จะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไป Rengar เป็นนักล่าชาววาสทายาผู้แข็งแกร่ง เขาเป็นนักล่าที่มีชีวิตอยู่เพื่อความตื่นเต้นในการแกะรอย และสังหารสิ่งมีชีวิตที่แสนอันตราย เขาท่องไปทั่วโลกเพื่อเสาะหาสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาจะสามารถหาได้ และเสาะหาร่องรอยของ kha'zix เป็นพิเศษ มันคือสิ่งมีชีวิตจาก The Void ที่แย่งดวงตาข้างหนึ่งของเขาไป Rengar ติดตามเหยื่อของเขาไม่ใช่เพื่ออาหารหรือเกียรติยศ แต่เพื่อความสวยงามของการล่าเท่านั้น Rengar มาจากเผ่าวาสทายาแห่งชูริมาที่มีชื่อว่าคีลาช ซึ่งมีสังคมที่เทิดทูนและบูชาเกียรติศักดิ์ศรีในการล่า เขาเกิดมาเป็นลูกที่แคะแกรนที่สุดในครอกของหัวหน้าเผ่านามว่าพรจาฟ เมื่อพรจาฟเชื่อว่าร่างที่เล็กกว่าเหล่าคีลาชปกติของ Rengar จะทำให้เขาเป็นนักล่าที่ไร้ประโยชน์ เขาจึงไม่ใส่ใจ เพราะเชื่อว่าอีกไม่นาน เจ้าเด็กแคระนี่ก็จะหิวตายไปเอง ในที่สุด Rengar น้อยก็หนีออกจากแคมป์ด้วยความละอายใจที่ทำให้บิดาผิดหวัง เขายังชีพด้วยการกินแมลงและพืชเป็นสัปดาห์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเกือบถูกสังหารโดยนักล่าในตำนานชาวมนุษย์ที่นามว่ามาคอน เมื่อมาคอนได้เห็นร่างของ Rengar เขาก็เกิดความสมเพชและปล่อยให้ Rengar มีชีวิตรอด อย่างไรซะ เจ้าตัวแคระนี่ก็ไม่ใช่นักรบวาสทายาผู้ยิ่งใหญ่ที่คู่ควรแก่คมดาบของเขา Rengar ใช้เวลานับเดือนในการติดตามมาคอน กินศพของเหยื่อที่มาคอนทิ้งไว้เบื้องหลัง เขายังคงหวังที่จะกลับไปร่วมกับเผ่า ดังนั้นเขาจึงคอยสังเกตวิธีการล่าของมาคอนอย่างละเอียด เมื่อเวลาผ่านไปสักพักมาคอนเริ่มเบื่อกับการที่มีคีลาชผู้น่าสมเพชคอยติดตามตลอดเวลา เขาได้เอามีดจ่อที่คอของ Rengar และบอกว่าวิธีเดียวที่จะเป็นนักล่าได้ก็คือการล่าเท่านั้น มาคอนโยนดาบเล่มหนึ่งให้กับ Rengar และเตะเขาลงไปในร่องของหุบเขา ซึ่งที่นี่คือที่ที่เขาถูกบังคับให้สังหารเป็นครั้งแรกเพื่อความอยู่รอด จากนั้นเป็นต้นมา Rengar ได้ใช้เวลานานหลายปีในการผลักดันตัวเองให้ไปถึงจุดที่เกือบจะแตกหัก เขาเสาะหาเหยื่อที่แข็งแกร่งไปทั่วดินแดนของชูริมา และถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่มีวันเติบโตมีร่างที่ใหญ่เหมือนกับคีลาชคนอื่นๆ แต่เขาก็ตั้งใจที่จะมีความดุร้ายมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่า เมื่อเวลาผ่านไปแทนที่จะกลับมายังที่พักพร้อมบาดแผลสดตามร่างกาย Rengar ก็เริ่มกลับมาพร้อมเหยื่อที่หาได้ เขาขัดหัวกะโหลกของเหยี่ยวทรายจนมันเงา ถักสร้อยของที่ทำจากเขี้ยวของทริกเกอร์ที่เขาล่าได้ตามผม และตอนนั้นเองเขาก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้ว ที่ตนจะต้องกลับไปยังเผ่า และพร้อมที่จะถูกยอมรับว่าเป็นนักล่าที่แท้จริง เมื่อมาถึงพรจาฟดูแคลน Rengar และเหยื่อที่เขาเคยล่าได้ เขาประกาศว่าการนำหัวของปีศาจวอยบอลในตำนาน นามว่า kha'zix กลับมาเท่านั้น ที่จะทำให้ Rengar เป็นที่ยอมรับและสามารถกลับเข้าเผ่า Rengar มืดบอดด้วยความทะเยอทะยาน และส่งผลให้เขาถูกเจ้าปีศาจวอยบอลจู่โจม kha'zix กระชากเอาดวงตาข้างหนึ่งของ Rengar ก่อนที่จะหนีไป ด้วยความพ่ายแพ้และแค้นเคือง Rengar ยอมรับความล้มเหลวต่อหน้าพรจาฟและซึ่งก็เป็นดังที่เขาคิดผู้เป็นบิดาด่าทอเขาอย่างไม่เหลือชิ้นดี แต่ในขณะที่พรจาฟพูด Rengar ก็ได้สังเกตเห็นว่าหลักฐานการล่าต่างๆที่ประดับประดาในกระท่อมของบิดานั้นเก่าและเต็มไปด้วยผุยผงพรจาฟมิได้ออกไปล่าสิ่งใดเป็นเวลานานแล้วและการที่เขาส่ง Rengar ไปล่า kha'zix นั้นอาจจะเป็นเพราะเขาขี้ขลาดเกินกว่าที่จะทำเอง Rengar พูดแทรกบิดาและกล่าวหาว่าพรจาฟเป็นไอ้ขี้ขลาดคีลาชคนอื่นๆได้รับพรของการที่มีร่างกายที่ใหญ่โตแข็งแรงหรือไม่ก็ที่อยู่อาศัยปลอดภัยแต่สำหรับ Rengar เขาเกิดมาประจันหน้ากับความตายตั้งแต่วินาทีแรกเขาสอนให้ตัวเองรู้จักการล่ามีหลักฐานและบาดแผลมากมายเป็นเครื่องพิสูจน์แม้แต่เบ้าตาโชกเลือดของเขาก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมันได้พิสูจน์ว่าแม้เขาจะเกิดมาพร้อมกับข้อด้อยแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ Rengar กระโจนเข้าหาบิดาจ้วงแทงเขาตั้งแต่คอมาถึงหน้าท้องเหล่านักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าพากันมอบกุหลาบสีเพลิงให้ Rengar และยกให้เขาเป็นหัวหน้าเผ่าคนใหม่แต่ Rengar ไม่ได้ต้องการการยอมรับจากเผ่าอีกต่อไปสิ่งที่เขาต้องการมีเพียงอะดรีนาลีนที่สูบฉีดเข้าผ่านเส้นเลือดในเวลาที่เขาไล่ล่าเหยื่อเขาออกจากหมู่บ้านโดยไม่แม้แต่หยุดเก็บหลักฐานจากการล่าร่างที่เหลือของพรจาฟบิดาของเขานั้นไม่ใช่เหยื่อที่คุ้มค่าแก่การจดจำ Rengar ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะค้นหาและสังหารเจ้าปีศาจวอยบอลที่ทำให้เขาเสียลูกตาไปข้างหนึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ทำเพื่อให้เหล่าคีลาชพอใจแต่ทำเพื่อตัวเขาเอง เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับประวัติของ Rengar นะครับโอ้โหจากคีลาสผู้แคะแกรนอ่อนแอนะครับเขาเนี่ยได้ฝึกฝนตัวเองเขาไม่เคยยอมแพ้จนทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งแต่ว่าก็มีความน่ากลัวที่แบบฆ่าพ่อตัวเองนะครับและตอนนี้ครับ Rengar ก็กำลังล่าปีศาจวอยบอลที่ชื่อว่า kha'zix นะฮะต้องคอยมาดูในอนาคตว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเขาเองที่กลายเป็นเหยื่อของ kha'zix เนี่ยฮะครั้งหน้าจะเป็นแชมเปี้ยนตัวไหนต้องคอยติดตามนะวันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีครับ